ชื่อเรื่อง กระจกห้องน้ำชั้นสี่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีตึกเรียนเก่าที่ถูกปิดไปหลายปี แต่เพราะนักศึกษาต้องการพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับเก็บของ ตึกนั้นจึงถูกเปิดใช้อีกครั้งบางส่วน ห้องน้ำชั้นสี่เป็นจุดที่ไม่มีใครกล้าใช้ เพราะมีข่าวลือว่า เคยมีนักศึกษาหญิงผูกคอตายในนั้นเมื่อสิบปีก่อน ค่ำวันหนึ่ง แนท เด็กปีหนึ่ง ต้องเข้าห้องน้ำก่อนกลับบ้าน ขณะที่ล้างมือ เสียงแกรกเบาๆ ดังขึ้นจากแผงห้องน้ำสุดท้าย แม้ประตูจะเปิดอ้าอยู่ แต่แนทเห็นเงาของขาอยู่หลังบานประตูนั้น แนทรีบหันไปมองในกระจก เพื่อดูว่าใครอยู่ข้างหลัง แต่สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่เงาของเธอ มันเป็นเงาของหญิงสาวใส่ชุดนักศึกษา เปื้อนดิน เธอยืนอยู่ข้างหลังแนทในกระจก แต่เมื่อหันกลับไปดูจริงๆ ห้องน้ำก็ยังว่างเปล่า แนทพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูไม่ขยับ เงาในกระจกเริ่มยิ้ม ก่อนกระจกจะแตกเสียงดัง แกร้ง และทุกอย่างก็ดับวูบลง เมื่อแนทรู้ตัวอีกที เธอนอนอยู่หน้าตึกเรียน เพื่อนๆบอกว่าเธอหายไปสองวันเต็ม แต่เธอจำไม่ได้เลย ว่ากลับออกมาจากห้องน้ำนั้นได้อย่างไร หลังจากแนทรอดออกมาจากตึกเรียนได้ และหายไปถึงสองวัน เพื่อนๆและครอบครัวพาเธอไปพบจิตแพทย์ เพราะเธอมีอาการพูดคนเดียว พึมพำบางอย่างกลางดึก คืนหนึ่ง แม่ของแนทได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ แม้ทุกคนจะนอนอยู่ห้องอื่น แม่เดินเข้าไปดู ในกระจกเงาเหนืออ่างล้างหน้า มีคราบน้ำสีน้ำตาลแดง ไหลซึมออกมาจากกรอบกระจก เมื่อเปิดประตูห้องน้ำพบว่า แนทยืนเงียบๆอยู่หน้ากระจก พึมพำว่า เธอบอกว่าไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา กระจกในบ้านแนทเริ่มแสดงภาพแปลกๆ ไม่ใช่เงาสะท้อนคนในบ้าน แต่เป็นเงาเปื้อนดินของหญิงสาวในชุดนักศึกษาที่ยังยืนอยู่ข้างหลัง